ลับเข้าสู่รายการกายใจค่ะคุณผู้ชมคะความผิดปกติทางสายตานะคะไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตายาวหรือว่าสายตาเอียงนะคะผู้ที่มีความผิดปกติทางสายตามาจะเลือกใช้การสวมแว่นตาหรือว่าคอนแทคเลนส์เพื่อแก้ปัญหาค่ะแต่ปัจจุบันค่ะเรามีการแก้ปัญหาที่ดีกว่านั้นค่ะนั่นก็คือเรสิกไรท์ใบมีดค่ะ วิธีการนี้นะคะมีคุณภาพสูงปลอดภัยและเชื่อถือได้ค่ะแต่การที่เราจะทำเรส,สิกไร้ใบมีด้วยวิธีการใดนะคะวันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญน,นะคะแพทย์หญิงทาริณีสงเงียมพรพาณิ์ค่ะจากสุแพทย์ด้านกระจกตาและรักษาสายตาผิดปกติโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะค่ะ หลายคนก็จะรู้แล้วค่ะว่าถ้าเรามีสายตาที่ผิดปกติไม่ว่าจะสั้นยาวหรือเอียงเราก็จะเลือกเลส,สิกแทนการสวมแว่นตาหรือว่าคอนแทคเลนส์ใช่ไหมคะ,คะแต่ว่าปัจจุบันนี้เราไม่รู้ว่าเราใช้เลส,สิกอะไรอยู่ยังไงบ้างคะจริงๆก็ต้องพูดถึงเรื่องเลส,สิกก่อนคือเลส,สิกเนี่ยโดยโดยรวมๆเนี่ยจริงๆมันประกอบไปด้วย2ขั้นตอนคือการแยกชั้นกยกตากับการยิงเลเซอร์นะคะ,คะซึ่งทํากันมา20กว่าปีแล้วนะคะซึ่งจริงๆก็ได้ผลดีนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือจะมีการ ทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาก็คือตัวที่เป็นแยกชั้นกระจด้วยตัวเลเซอร์นะคะคือจริงๆเนี่ยเลสิกมาพูดถึงก็คือทํากันอยู่ที่กระจกตาะคะ,คะเราจะใช้ใบมีดเป็นเครื่องมือเนี่ยวางเข้าไปที่ตัวตาะคะแล้วก็ใบมีดก็จะวิ่งไปเพื่อกับเพื่อแยกชั้นกจกตาออกมาะค,ะค่ะแต่ว่าปัจจุบันก็คือจะมีตัวเลเซอร์ตัวใหม่ที่เรียกว่าเป็นเฟมโตเซคเกอร์เลเซอร์นะคะ,คะซึ่งของเราเนี่ยใช้เครื่องอออของไซส์ไทย,ยรุ่นวิสุแม็กซ์นะคะซึ่งมันจะ จะแยกชรยจกตาได้ค่อนข้างแม่นยํามากขึ้นนะคะแล้วก็อ่อนโยนต่อดวงตาคนไข้ไม่ได้รู้สึกว่ากลัวอะไรเพราะว่าจริงใช้เวลาประมาณ1 5บห้าถึงยี่สิบวิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ใช่หลังจากนั้นเนี่ยพอกระจกตาถูกเปิดขึ้นมาแล้วเราก็จะใช้เลเซอร์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็น X เอ็กซ์เทอร์เลเเนี่ยเป็นตัวที่เหมือนขัดผิวกระจกตาเพื่อแก้ไขสายตาอย่างคนไข้สายตาสั้นเราก็จะยิงเพื่อ เหมือนกับให้กระจกตามันแบนลง <ฮะ S 1> เพื่อเพื่อทดทดแทนไอ้เลนแว่นตาคะหรือถ้าเป็นคนไข้าสายตายาวหรือเป็นสายตาเอียงก็คือมันมีวิธีการยิงเพื่อจะแก้ไขาสายตาได้ค่ะแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆเองเนี่ยก็คือช่วยลดแสงกระจายกลางคืนนะคะปัญหาเรื่องให้ตัว ขับรถกลางคืนแล้วมีปัญหาเนี่ยก็จะน้อยลงค,คุณภาพในการมองเห็นก็จะดีขึ้นแต่ว่าวิธีการนี้เองค่ะคุณหมอคนที่จะเข้าไปรับการตรวจรับการรักษาต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างคะจริงๆก็คือส่วนใหญ่คนที่มาทำเลสิกก็คือคนไข้ไม่อยากใส่แว่นมไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์ะนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะทําได้ก็คือปกติก็คือต้องมาตรวจก่อนโดยที่โดยปกติแล้วเนี่ยก็คือคนที่จะเข้ามาทำรับการรักษาก็คือต้องมีอายุมากกว่า18ปีขึ้นไปแล้วก็ค่าสายตาเนี่ยก็ควรจะต้องคงที่อยู่ในระดับหนึง่งเพราะจริงๆคือถ้าค่าสายตาเรายังเปลี่ยนแปลงการทําเลสิกเป็นการทําผ่าตัดแก้ไขแบบถาวรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าค่าสายตาเรายังไม่คงที่เราทําไปวันนี้ในอนาคตมันก็อาจจะสั้นเพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือถ้าค่าสียตัคงที่แล้วอายุเกิน18ปีไม่ได้มีโรคประจาตัวที่เป็นข้อห้ามนะคะโรคที่เป็นข้อห้ามในการทำอย่างเช่นโรคกลุ่มที่อาจจะมีผลกับการรักการหายของแผลอย่างเช่นพวกกลุ่มรูมมาตอยพวก SLE นะคะแต่ว่าอย่างอย่างบางโรคอย่างเช่นเบาหวานเอง คือถ้าคุม,คมได้ดีปกติก็ไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรคนไข้ความดันโลหิตสูงก็คือจริงทําได้ถ้าเกิดทุกอย่างคุมได้ดีนะคะแล้วก็อย่างคนไข้ที่มีโรคทางตาอย่างเช่นเป็นต้อหินเป็นต้อกระจกเป็นจอประสาทต,ตาเสื่อมอะไรพวกนี้ก็คือไม่เหมาะสมที่จะทำนะคะ,คะหรือว่าคนที่เดิมเคยมีแผลเป็นอยู่ที่กระจกตาที่ค่อนข้างใหญ่ใส่แว่นล้วก็ไม่ชัดอะไรแบบนี้ก็คือไม่ควรทําเลสินะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเดิมเคยใสย่คอนแทคเลนส์แล้วมีปัญหามีติดเชื้อกระจกตาเล็กน้อยนะคะแล้วมีแผลเป็นนิดๆิดอะไรอย่างเงี้ย พวกนั้นเนี่ยจริงๆก็อาจจะสามารถทําได้ซึ่งพวกนี้เนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือหมอต้องตรวจประเมินก่อนอค่ะ ในการทําแต่ละขงขั้นตอนสักประมาณกี่นาทีคะคุณหมอจริงๆโดยรวมเนี่ยข้างหนึ่งใช้เวลาประมาณ15นาทีก็คือสองั 2> 2้างประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จเสร็จแล้วก็กลับบ้านได้จริงๆขั้นตอนตอนแยกชั้นกระูกตาเองเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวะนะคะคือใช้เวลาประมาณ 15- 25ถึงวินาทีนะคะตอนยิงเลเซอร์จริงๆก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็คือใช้เวลา1นาทีไม่ไม่เกินนาทีค่ะแล้วแต่ว่าแล้วแต่ว่าสั้นเยอะสั้นน้อยอะไรขนาดไหนนะคะแต่ว่ากว่าจะเข้าห้องผ่าตัดหมอจะต้องมีการทําความสะอาดรอบตามี คือขั้นตอนทั้งหมดทั้งปวงหลายๆอย่างเนี่ยก็คือรวมๆก็คือใช้เวลาประมาณ15นาทีต่อคางนะคะเพราะว่า ปกติคือแยกชั้นกยกตานะคะเรายิงเลเซอร์เพื่อปรับความโค้งและเสร็จแล้วฝากระจกตาที่เราแยากชั้นแล้วเนี่ยก็ปิดกลับเข้าไป<ช>โดยที่เราก็รอแผลติดประมาณสานาทีมันก็ติดได้เองเลยไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไร<ช><ช>นะคะหล<ช>ัง<ช>จากนั้นก็ทาข้างนึงเสร็จเราก็ทําอีกข้างหนึ่งได้ทำสองข้างภายในวันเดียวกันได้เลยเ<ช>นาะทำเสร็จจริงๆทันทีเนี่ยคนไข้ก็จะมองเห็นอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าคนไข้ที่สั้นเยอะอย่างเช่นแบบสั้น5 600ขึ้นไปเนี่ย<ช>หลัง คือแค่เสร็จผ่าตัดปั๊บเนี่ยคนไข้ก็จะเริ่มมองเห็นแล้วดีกว่าเดิมที่ไม่เคยที่ไม่ได้ใส่แวน่นส่วนวันรุ่งขึ้นม,มาตรวจก็คือจะเห็นชัดขึ้นนะคะในในส่วนใหญ่ก็จะพอใช้งานได้แล้วในวันแรกบางคนอาจจะชัดเลยชัดแจ๋วเลยะนะคะส่วนใหญ่คนไข้เลสิกก็จะเดินยิ้มเข้ามาเลยประมาณอย่างนั้นคือส่วนใหญ่ก็ ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนคือก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะคือมีปัจจัยอะไรคะคุณหมอที่ทําให้บางคนสามารถเห็นได้ชัดในทันทีเลยแลวบางคนต้องใช้เวลาจริงๆกระจกตาที่เราแยกชั้นนะคะมันอาจจะมีความบวมเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนกระจกตาบวมอยู่นานอาจจะยังเห็นไม่ชัดในวันแรกๆก,ก,ก็เป็นได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ,คะแล้วก็ ก็คือแนะนําก็คือปฏิบัติตัวตามที่หมอหมอแนะนําก็คือปกติจะห้ามโดนน้ำประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ,คะแล้วก็ใช้ยาตามที่หมอสั่งนะคะปกติเนี่ยก็ไม่ถึงกับว่าต้องปิดตาตลอดเวลาค,คือเราจะปิดตาคือมีที่ครอบครอบที่ตาเนี่ยประมาณแค่หวันก็คือคืนนั้นแค่นั้นเองวันรุ่งขึ้นก็คือไม่ต้องไม่ต้องละวันรุ่งขึ้นหลังจากจมาเปิดตาแล้วเนี่ยก็คือสามารถ ใช้ใช้ชีวิตได้คือใช,ใช้ตามองเห็นได้อะค่ะนะคะ,ะ,คะแต่ว่าถ้าออกไปข้างนอกก็คือหมอนแนะนำใส่แว่นกันแดดไว้นิดนึงก็ดีนะคะเพราะว่าอาจจะยังช่วงแรกอาจจะมีเรื่องตาแห้งอาจจะยังรู้สึกว่าสายตาบางทีมันอาจจะยังชัดบ้างไม่ชัดบ้างเพราะว่าช่วงแรกตามันจะแห้งเพราะว่าเราตัดกระจกตาไปแต่จริงๆด้วยเทคโนโลยีไอ้ตัวเฟมโตเลสิกเองเนี่ยมันก็คือช่วยทําให้การมองเห็นเนี่ยกลับมาค่อนข้างเร็วแล้วก็โอกาส ที่จะเกิดข้อแทรกซ้อนในการผ่าตาัดนก็น้อยลงคือโดยรวมคนไข้ก็ค่อนข้างแฮปปี้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรถือเป็นความอาัศาจรรย์มากๆนะคะของการที่เราจะรักษาตัวเองด้วยวิธีการทำเลสิกนะคะแล้ววิธีการทำเลสิกร์ใบมีดก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันแต่หลังจากที่เราทำเลสิกไปแล้วค่ะก็จะมีหลายๆคนนะคะพูดกันว่า บางคนก็กลับมาเป็นอีกกลับมาใส่ตาสัาน้สนใส่ตาเ e อียงอีก e, กรณีนี้เกิดขึ้นได้เพราะอะไรคะคือจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งถ้าค่าสายตาเราคงที่แล้วรักษาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้ผลค่อนข้างดีแต่ว่าก็จะมีบางคนเหมือนกันที่เหมือนกับการตอบสนองต่อเลเซอร์เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหมายไว้นะคะ,คะซึ่งพวกนี้เองเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นก็ สามารถที่จะเติมเลเซอร์ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่ากระจกตาคนไข้เนี่ยยังพอแล้วก็คนไข้ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรในการที่จะเติมนะคะทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอย่างคนไข้ที่ทําเลสิกไปแล้วตอนอายุ20กว่าเนี่ยพอไปถึงอายุ40เส้าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตายาวตามอายุอย่างนั้นเนี่ยก็คืออาจจะใสแว่นอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เรามองใกล้หรืออาจจะเติมเลเซอร์ก็ได้เหมือนกันก็คือมันก็มีวิธีการแก้ไขเพราะว่าจริงๆเลสิกเนี่ยทำได้ตั้งแต่อายุ18ปีขึ้นไปซึ่งมันก็จะมี คืออย่างกลุ่มที่มีสายตายาวตามอายุร่วมด้วยก็จะมีวิธีการแก้ไขแบบพิเศษอีกแบบหนึงห่งนะคะซึ่งจริงๆเราก็มีซอฟต์แวร์ตัวที่สามารถแก้ไขเพื่อให้คนไข้มองไกลได้มองไกลได้โดยที่ไม่ต้องมีแวน่นแต่ว่าพวกนี้เองเนี่ยต้องมาคุยกันกันว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยเหมาะสมไหมในการที่จะทำไอตัวเป็นซอฟต์แวร์คือเรียกว่าเป็นเลเซอร์เบลนด์เด็ดวิชั่นนะคะก็คือเป็นตัวที่เหมือนกับช่วยทําให้คนไข้เนี่ยมองได้ทั้งใกล้ทั้งไกลแล้วก็ระยะกลางได้ดีขึ้นในกลุ่มคนที่อายุมากกว่า40 แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ที่อายุน้อยกว่า40ที่ยังไม่มีสายตาตามอายุทำเสร็จเนี่ยมองไกลก็ชัดมองใกล้ก็ชัดอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติน<ช>ะคะแต่วิธีการนี้เองคุณหมอก็ยืนยันว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของความระคายเคืองแล้วก็ความสะดวกสบายใ,<ช>ในเรื่องของการใช้สายตาในช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่าเดิมด้วยใช่ไหมคะมแล้วหลังจากที่เราได้ใช้วิธีการนี้แล้วค่ะคุณหมอก,การดูแลตัวเองคุณหมอก็ได้แนะนําไปแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะว่าควรจะหลีกเลี่ยงอะไรหรือเปล่าจริงๆในช่วงแรกก็คือห้ามโดนน้ำนะคะเพราะว่าจริง ก็คือมีโอกาสการติดเชื้อได้ในช่วงแรกนะคะทีนี้แล้วก็ปกตกิจะให้ครอบที่ครอบก่อนนอน<ม>เพื่อป้องกัน<ม>การเผลอไปยี่ตา<ฮ>นะคะแล้วก็ปกติก็จะห้ามว่ายน้ําประมาณ2องอาทิตย์นะคะ<ม>เพราะเวลาว่ายน้ําโอกาสที่นน้าจะเข้าตาเนี่ยก็จะอาจจะเยอะกว่า<ม>นะคะถ้าจะดําน้ําก็คือใช้เวลาประมาณ4 4อาทิตย์นะคะร<ฮ>อครบเดือนก่อนนะคะ เรื่องขยี้ตาก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือไม่อยากให้ขยี้ตาจนกระทั่งครบเดือนเพราะว่าเผื่อว่าเกิดขยี้แรงมากเกิดแผลมีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแผลเนี่ยมันติดค่อนข้างดีค่ะมันโอกาสที่จะที่จะหลุดอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เกิดไปโดนอะไรจังๆจริงๆเนี่ยมันก็คงไม่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะคือพยายามหลีกเลี่ยงการระคายเคืองตรงนั้นะค่แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดยังรู้สึกว่าเออการมองเห็นมันยังไม่ได้ดีมากหรือว่า ยังรู้สึกว่าระคายเคืองอะไรเงี้ยก็อาจจะมีน้ำตาเทียมให้ใช้มีใส่แว่นกันแดดเพื่อป้องกันแต่ว่าโดยรวมๆก็คือจริงๆมันเป็นการผ่ตาตัดที่การกลับมามองเห็นเนี่ยค่อนข้างเร็วอยู่แล้วอะ,ค,ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ว่าจริงๆคนไข้ที่ทำเลสิกเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้พอสมควรแล้วว่าอ่ามันคืออะไรแล้วก็จริงๆหลักๆอันหนึ่งที่เหมาะสมเนี่ยคือคนที่ใหท้ทำเลสิกต้องอาจจะต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องต่อการต่อการการทำน,นะคะเพราะจริงๆเลสิกก็คือคนไข้ ไม่อยากใส่แว่นไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์แต่การทำเลสิกเองเนี่ยไม่ได้ทำให้เราเห็นดีกว่าแวน่นหรือ Contact คอนแทคเลนส์นะคะจริงๆ<ม>แล้วก็คือมันก็มีมันก็คือแค่แค่เหมือนกับทำให้เราใช้ชีวิตได้อิสระมากขึ้นอย่างคนแค่ที่ดำน้ำบ่อยๆเนี่ยเขาจะแฮปปี้มากเลสิกมันคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นออปชันนะคะที่แบบว่าเราไม่อยากใส่แว่นเราไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์เราก็มาทำเลสิกแต่ว่าจริงๆไม่ได้คือถ้าแฮปปี้กับแวน่นหรือแฮปปี้กับคอนแทคเลนส์อยู่จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จําเป็นคือมันเป็นสิ่งที่เหมือนมาช่วยทําให้ชีวิตมันอิสระมากขึ้นค่ะเหมือนพูดง่ายๆเลยคะ,ยคะว่าเราสามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเราเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาคอนแทคเลสหรือแว่นนะคะให้ยุ่งยากอีกต่อไปค่องทิ้งมันไปได้เลยค่ะถ้าคุณมาใช้เรสิกไรใบมีดนะคะที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ